สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคุณในเดือนเมษายน พ.ศ. 2562 ชาวเมษนะคะ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 15 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะคะ การอ่านนี้เป็นการอ่านโดยแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่ก็จะตรงตามที่บอกนี้นะคะ และก็เป็นการอ่านนะคะ ก็คืออ่านแบบองค์รวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงและผลสุดท้ายอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เพราะว่าดาวในเรือนชะตาของเรามัน มีดาวเสียดาวอะไรบ้างในเรือนชะตา เพราะผลลัพธ์มันก็อาจจะไม่ตรงกัน นะคะ และก็เป็นการอ่านไพ่สลับกันก็ได้นะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ได้ใบแรกเป็น The Emperor ใบที่2เป็น Devil นะคะ ใบที่3เป็น The Chariot ใบที่4เป็น King of Swords ใบที่5เป็น5ถ้วยนะคะ ใบที่6นะคะเป็น The High Priestess ใบที่7ตกตำแหน่งปัญหาก็คือ3เหรียญ ใบที่8ตกตำแหน่งแก้ไขปัญหาเป็น The Moon ค่ะ ใบที่9ความคิดและจิตใจเป็น2เหรียญ ใบสรุปเป็น6ถ้วยนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษนะคะ หมอจะพูดการงานคร่าวๆเลยค่ะ เพราะคลิปนี้เป็นคลิปความรัก ชาวราศีเมษนะคะ บางท่านก็ได้นะคะ อาจจะได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะ The Emperor แต่ถ้าการเงินหมอจะบอกว่าเป็นเงินหมุนนะคะ ถ้าจะใช้จ่ายใช้สอยอะไรก็ขอให้เก็บให้ดีเนาะ เพราะว่าคุณอาจจะไม่ใช่ว่าคุณไม่มีตังค์นะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณขายของก็ได้ ถ้าทำงานอะไรก็ตามอาจจะได้ ถ้าเป็นงานที่คุณขายของหรือออนไลน์หรือธุรกิจ คุณจะมีเงินเข้ามานะคะ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่มาติดต่อตลอด แต่เพียงแต่2เหรียญคือคุณน่าจะเอาเงินไปหมุนอย่างอื่น และก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ นะคะ ทีนี้หมอจะพูดเรื่องงานนะเรื่องเงินเรื่องความรักนะคะ ความรักชาวราศีเมษนะคะ หมอบอกไว้เลยตกตำแหน่ง The Emperor ตอนนี้นะคะ ชาวราศีเมษเป็นธาตุของคุณโดยตรงแล้วค่ะ The Emperor ก็คือชาวราศีเมษธาตุไฟ คุณเป็นตัวของคุณอย่างโดยแท้เลยค่ะ เดือนเมษายนนี้ คุณจะเป็นคนที่ เห็นไหมคะนั่งอยู่บัลลังก์คุณจะเป็นคนที่นิ่ง แล้วก็รู้สึกว่า จะอยู่บนบัลลังก์ของตัวเองไม่แยแสอะไร คือไม่ง้อใครไม่อะไรทั้งสิ้น เพราะเป็นราศีของคุณโดยตรงแล้วค่ะ เป็นตัวของคุณมากเลย เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ คุณเหมือนอยากชัดเจนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ บอกธาตุก่อนนะคะ 1 คุณอาจจะคุยราศีเมษด้วยกันนะคุณ 2 นะคะ ชาวราศีมังกร 3 ก็คือคุณอาจจะคุยกับคนธาตุลม ธาตุลมก็ได้แก่ราศีตุล ราศีกุม ราศีเมถุน มีราศีมังกร แล้วก็ใน Chariot ก็น่าจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ที่ผ่านมานะคะ คุณนิ่ง คุณเย็นชา และคุณอยากได้ความชัดเจน ชาวราศีเมษ เพราะที่ผ่านมานะคะ เป็น5ถ้วย เหมือนคุณหรือ คนที่คุณคุยอะค่ะ ตัดไม่ขาด กับคนที่เขาคุยด้วยนะคะ 3เหรียญตกตำแหน่งปัญหา คนที่คุณคุยเขาอาจจะคุยกับคนที่รู้จัก คนในโลกออนไลน์เพื่อนของเพื่อนเพื่อนในสายงานก็ได้ค่ะ หมอไม่ได้ตีแต่ว่าสามเศร้านะคะ แต่ไพ่ The Moon มันโยกกันนะคะ และ The High Priestess อยู่ตรงนี้มี2เหรียญอีก และ Devil อยู่ต่างหากมันชัดมากเลยชาวราศีเมษ ถ้าไม่ใช่คุณก็เขานะคะ เขาไม่ได้คบคุณคนเดียว เขามีคบซ้อนแน่นอนแน่นอนค่ะ พันธนาการก็ยังไม่จบนะคะ กับคนเก่าหรือกับคนที่เขาคุย The Moon นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณ มันอะไรที่ไม่ชัดเจนนะคะ มันคลุมเครืออยู่แล้ว เห็นไหมคะ หลับตาพระอาทิตย์นะคะ คุณลองเปิดตาดูนะคะ แล้วมองรอบๆตัวคุณ แล้วมองด้วยความเป็นจริงว่าความรักครั้งนี้ มันใช่หรือเปล่า เขารักเราคนเดียวไหม เขามีอะไรที่ปิดบังไว้ Devil กับ The High Priestess มันโยกกันขนาดนี้ ถ้าคุณไม่รักคุณมีเจ้าของ หรือไม่คนที่ไม่เจ้าของนะเขามาชอบคุณนะคะ มันก็คือสลับกันแต่ยังไงก็ไม่เป็นผลไม่ดีอยู่แล้ว คุณอยากชัดเจนแต่มันไม่ชัดเจนแล้วค่ะ มันเป็น The Moon แต่ถ้าคุณลืมตาแล้วมองรอบๆในความสัมพันธ์ในความรักของคุณ คุณก็จะเห็นตามความเป็นจริงว่า มันใช่ไหม และคุณก็จะเป็นคิงถือดาบที่พร้อมที่จะชัดเจน และก็พร้อมที่จะตัดไปด้วยเหตุและผลนะคะ คุณเย็นชานะคะ แต่ต้องเย็นชาให้ถึงที่สุดนะคะ ในความสัมพันธ์นี้มันไม่ชัดเจน 2เหรียญโยกอยู่บนนี้นะคะ เหมือนใครสักคนหรือคนที่คุณคุยหรือตัวคุณก็ได้ค่ะ เขาชั่งใจในความสัมพันธ์นี้ว่าจะไปต่อดีไหมกับคุณ มีคุณหรือคุณมีเขานะคะ มีข้อดีข้อเสียยังไงในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่า The Chariot คุณอาจจะคุยกับคนทางไกล คนต่างประเทศต่างชาติก็ได้ และว่า6ถ้วยตรงนี้นะคะ 6ถ้วยก็คืออาจจะมีคนเก่าๆนะคะ กลับมาก็ได้ แต่ High Priestess อย่างเงี้ย Devil อย่างเงี้ย คุณรักคนที่มีเจ้าของหรือเปล่าคะ เขายังมีพันธนาการอยู่เลย หรือตัวคุณนั่นแหละค่ะ อย่าทำผิดซะเองเนาะ ตกตำแหน่งเนี้ยมันก็คือปัญหาก็คือคนของเรานะคะ ไปคุยกับคนอื่นมีคนอื่นนะคะ แต่ถ้าชาวราศีเมษรักกันดีอยู่แล้ว อาจจะไม่ใช่ดวงคุณนะคะ อันนี้ดวงโดยรวม ดูแล้วก็อย่าไปจับผิดคนรักของเรานะคะ ทีนี้หมอจะขอ clarify นะคะ ขยายไพ่ 5ถ้วย ขยายไพ่3ถ้วย 3เหรียญนี้ก่อนนะคะ ขยายได้ The High Priestess นะคะ หมอ ความสัมพันธ์นี้นะคะ คนของเรา อาจจะคุยกับคนใกล้ตัว เพื่อนของเพื่อน เพื่อนในที่ทำงาน เพื่อนในโลกออนไลน์ คนรู้จักอะค่ะ เป็น The High Priestess นะคะ ไม่บอกไม่กล่าว มีความลับ ขอ1ใบให้5ถ้วย The Star ชาวราศีกุมก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ คนที่เคยคิดว่าจะมีความหวังร่วมกันนะคะ หรือไม่ก็โดนเท ขออีก1ใบนะคะ ให้ High Priestess กับ3เหรียญ 2ไม้เท้า ความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่มันเป็นปัญหาหมอมองว่า คุณกับคนคนนั้นอาจจะคนที่คุณรักนะคะ อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้อยู่ต่างประเทศ ก็ได้นะคะ มันเลยเป็นปัญหาทำให้เขา สนิทสนมกับคนที่ใกล้ตัวก็ได้คุยกันแล้ว มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาปิดบังซ่อนเร้นคุณเพราะเขามีอีกคนนึงเข้ามา อาจจะเพราะระยะทางเพราะความห่างไกลกันหรือเปล่าคะ ขอ1ใบนะคะ ให้ The Moon ขอขยาย The Moon ขึ้นมาค่ะ มีชาวราศีธนูนะคะ ได้ทำพแลนความสัมพันธ์นี้หมอบอกไว้เลยนะคะ มันตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ และมันก็ยังมีเยื่อใย และมันก็จะ balance ไปแบบนี้ค่ะ มันยังไม่มีความชัดเจนเลย แล้วก็ต้องปรับตัวเข้าหากันด้วย ต้อง balance จิตใจอีก ขอ1ใบนะคะ ขอ1ใบให้ Devil 1ดาบค่ะ ก็คืออยากชัดเจนแล้วค่ะ หมอว่าชาวราศีเมษอยากชัดเจนแล้ว เพราะไม่อยากได้แล้วในความสัมพันธ์ที่เป็นสามเศร้า เรา3คนหรือ4เศร้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ชัดเจนเนี่ย มันยังคงสภาวะที่ มันก็ยังอึมครึม มันยังไม่ชัดเจนแบบนี้เรื่อยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน คุณก็ยังรู้สึกว่า ตอนนี้อยากได้ความชัดเจนแล้ว ว่าจะเอายังไง ขอ1ใบให้ High Priestess ถ้าไม่ชัดเจนนะคะ คุณก็อยากที่จะ โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานมากกว่า แล้วก็อยาก อยู่คนเดียวดีกว่า เพราะว่าถ้ามันไม่ชัดเจนนะคะ ชาวเมษบางคนเขาคิดแบบนี้ ขอ1ใบให้6ถ้วยนะคะ เหมือนมีคนเก่าๆกลับมาเลยของชาวราศีเมษนะคะ10ดาบ คนที่ทำให้คุณเจ็บนะคะ เป็น10ดาบ จนคุณนอนจมกองเลือดจนเหนื่อย เจ็บแล้วเจ็บอีก เพราะว่าโยกกับ The Temperance นี่ก็คือไปไปกลับกลับมามา เดี๋ยวทำให้คุณเสียใจเจ็บจนชินจนชา แต่ก็ยังไม่ได้เลิกอะค่ะ ยังกลับมาอีก เป็น6ถ้วย หมอขออนุญาตเก็บนะคะ หมอขออนุญาตเก็บนะคะ ทีนี้หมอจะดูนะคะ เขาคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีเมษและลัคนาเมษ ถ้าคุณมีคนที่คุณดิว คุณมีปัญหาอยู่ คุณก็นึกถึงคนนั้นนะคะ ขอถามนะคะ ใจคนนั้นเขาคิดยังไงคะชาวราศีเมษลัคนาเมษ Knight of Swords หนึ่งถ้วย สี่เหรียญ The Star The Lover 10เหรียญ สามดาบ โอ้ หมอจะอ่านตามไพ่เลยนะคะ คุณได้ไพ่ Knight of Swords Knight of Swords หนึ่งถ้วยสี่เหรียญ The Star The Lover 10เหรียญ แล้วก็สามดาบ ไพ่สองใบนี้โยกกันนะคะ บางคนคือไพ่ถ้าอ่านเผินๆนะคะ จะมองว่าเขาจะมาเติมเต็มความสัมพันธ์คุณ แต่มันโยกกับสามดาบ แล้วก็มี The Devil High Priestess หมอบอกเลย คนคนนั้นเขาจะคิดแบบนี้ว่า ถ้าไม่คิดว่าตัวเขาหรือตัวคุณก็ได้ค่ะ น่าจะมีความ คือมีครอบครัวแล้ว สามดาบปักหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ มีครอบครัวแล้ว แล้วก็เหมือนตัดกันไปด้วยอารมณ์ คุณอาจจะคุยกับคนธาตุลมก็ได้ค่ะ The Lover ก็ชาวราศีเมถุน มีราศีกุมก็มา ตัดกันไปด้วยอารมณ์นะคะ แล้วก็ถามว่ามีการเริ่มต้นใหม่เนี่ยก็อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ยังกักความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ The Star อาจจะมีความฝันความหวังร่วมกัน แต่ The Lover กับ10เหรียญแล้วก็3ดาบมาบอกว่าความสัมพันธ์นี้ คุณน่าจะคบคนที่เขามีเจ้าของหรือเปล่าคะ คนที่มีครอบครัว เขาอาจจะถ้าตีไปแบบนี้ก็คืออาจจะอยากเทเราไป แต่ว่ามันยังมีความหึงหวง ความกอดรัดไว้ กักไว้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ยังไม่อยากจะปล่อยอะค่ะ แต่ต้องบอกเลยมันเป็นความสัมพันธ์ที่สามเศร้า สี่เศร้ามีครอบครัวมีเจ้าของแล้ว ใจก็อยากจะตัดไป แต่มันยังทำไม่ได้ไง ค่ะ ทีนี้หมอขอดูนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไง ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษกับคนคนนั้น กับคนที่คุณคุยคุณดีลคุณมีปัญหานะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์คุณสองคนจะเป็นยังไงคะควีนถือถ้วย มีคนธาตุน้ำ หนึ่งถ้วย ความสัมพันธ์สองคนสองคนจะเป็นยังไง หกไม้เท้า Wheel of Fortune 10ถ้วย 7ถ้วย ควีนถือเหรียญ 10 ดาบ หมอมองไว้แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณ มีคนธาตุดินมาเกี่ยวข้องธาตุน้ำด้วย1ถ้วย หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเหมือน10ดาบนะคะ มันปัก จนเจ็บจนชินจนชา หมอมองว่าคนเก่าๆของใครสักคนจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ อันนี้ประเด็นที่1นะคะ ส่วนประเด็นที่2หมอเพราะว่ามันเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ มันต้องอ่านกว้างและตีความหมายได้หลายอย่าง อย่างที่2ความสัมพันธ์นี้มีคนที่นั่งรออยู่ค่ะ ความสัมพันธ์นี้มีคนที่นั่งรอ นั่งคอยแต่ไม่ทำอะไร พอรู้สึกเจ็บจนชินจนชาแล้ว Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตาจะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ มันไม่มีอะไรอยู่ที่เดิม หรือบางคนจะได้พบรักใหม่ นะคะ ยังมีอาจจะมีคนรักใหม่เข้ามา สำหรับคนที่คบกันมานานนะคะ ใครที่ทำความดีมาเรื่อยๆ คบกันมานานแล้วหมอมองว่าเขาจะรู้สึกเข้าใจคุณ จะหันกลับมามอง จะได้รับชัยชนะในสิ่งที่เราทำมานาน ถ้าคุณเป็นคนที่เป็นเจ้าของเขานะคะ10ถ้วยจะได้รวมตัวกันอย่างมีความสุขนะคะ หมอมองแบบนี้ ส่วน7ถ้วยขึ้นมาก็คือ ความสัมพันธ์นี้ อาจจะมีตัวเลือกเยอะแยะมากมาย แต่เขาจะเลือกคุณนะคะ เลือกความรักหนึ่งเดียว ถึงมีตัวเลือกมากมาย แต่เขาก็จะเลือกคนคนนั้นนะคะ แน่นอน10ดาบก็ยังอยู่ คุณยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่เลยในความสัมพันธ์นี้นะคะ หมอมองแบบนี้ แต่คุณก็ยังอยากที่จะเอาชนะใจ ยังอยากที่จะได้ความรักนี้มา ยังอยากที่จะเติมเต็มความสัมพันธ์นี้อยู่ หรือไม่ก็คุณก็รักคนที่มีเจ้าของนั่นแหละค่ะ คุณก็เลยรู้สึกเจ็บปวด รู้สึกเป็น10ดาบเนี่ยค่ะ ปักอยู่เนี้ยค่ะ แต่มีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีมาให้คุณเลือกมากเลย แต่คุณก็จะเลือกหนึ่งเดียวเลือกความรักนะคะ หมอขออนุญาตเก็บไพ่นะคะ ทีนี้หมอขอดูไพ่คนโสดนะคะ ขอดูไพ่คนโสด4ใบนะคะ ขอดูไพ่คนโสด4ใบ วินถือไม้เท้า คนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู The Death คุณอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาหรือเปล่าคะ หรือไม่คุณก็คุยกับคนชาวราศีพิจิก 1ถ้วย สำหรับคนโสดนะคะ ถ้าจบแล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับผู้หญิง หรือกับคนธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู 2เหรียญ หมอมองแบบนี้ว่าค่ะนะคะ ว่าสำหรับคนโสด คุณอาจจะได้พบเจอรักใหม่ คนธาตุไฟก็ได้นะคะ คนที่มีความสามารถ คนที่ เก่งทั้งงานบ้านงานเรือน นอกบ้านและในบ้านนะคะ หรือไม่คุณอาจจะจบ แล้วก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องเก่าๆค่ะ The Death เป็นเรื่องเก่าๆก็ได้นะคะ 1ถ้วยเหมือนกัน แต่คุณจบแล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ พอมี1ถ้วยเข้ามามันเป็นความรักครั้งใหม่ แต่มี2เหรียญหมอมองว่าคุณยังชั่งใจอยู่เลยว่าจะ เอายังไงดี หมอมองว่ามีทั้งคนเก่าและคนใหม่ด้วยค่ะหมอขอไพ่แนะนำให้คุณนะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษ2เหรียญแล้วค่ะออกมาเลยขอไพ่แนะนำให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ1เหรียญ The Tower ชาวราศีเมษคะหมอมองว่าความสัมพันธ์ของคุณ ขอโทษนะคะพอดีจับอันนี้ความสัมพันธ์คุณมันไปช้ามาก The Tower เกิดขึ้นหมอว่า คุณอาจจะจับโป๊แตกได้หรือไม่ก็มีการทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่ใจมันก็พังไปแล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้หมอมองเลยมันยังไม่ชัดเจนนะคะมันยังคลุมเครือมันยังนิ่งอยู่เลยแต่หมอมองว่ามีเกณฑ์คนใหม่จะกลับเข้ามาด้วยหมอว่า คุณอาจจะได้พบรักใหม่เป็น1เหรียญนะคะ อาจจะพบรักกระทันหันก็ได้ถ้าตีไปได้หลายความหมายเพราะว่ามันโยกกันนะคะ2เหรียญหมอมองว่า คุณก็ได้ที่ยังตัดคนเก่าก็ไม่ขาดคนใหม่ก็เข้ามา หรือคนคนนั้นนะคะเขายังมีคุณแล้วก็ยังมีอีกคนนึงอยู่ด้วยคนเก่าๆของเขา ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนนะคะชาวราศีเมษในเดือนเมษายนนี้นะคะ ยังไงก็ หมอมองว่าขอให้คุณลองนิ่งดูนะตรงนี้ก็คืออาจจะบอกคุณว่าให้คุณนิ่งๆดูแล้วมองความสัมพันธ์ว่ามันเป็นไปในทิศทางแนวไหน มันจะเป็นไปได้ไหมในความสัมพันธ์นะคะคนใหม่ๆก็เข้ามานะคะลองพิจารณาดู โอเคขอขอบคุณชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะขอบคุณค่ะ